รู้หรือไม่อาหารแต่ละอย่างไม่ได้เหมาะกับทุกคน สวัสดีค่ะ อยู่กับเภสัชกรหลิงลี่หลิงนะคะ กับ Lady's Diary ค่ะ วันนี้ค่ะลี่หลิงนะคะ จะพาทุกคนนะคะ มาตามหาเมนูอาหารที่เหมาะกับแต่ละช่วงวัยค่ะ ซึ่งแต่ละวัยจะมีข้อแตกต่างในเรื่องของการกินอาหารยังไงได้บ้างนะ ตามมาดูกันค่ะ และตอนนี้นะคะลี่หลิงก็มาอยู่ที่งานนี่เลยค่ะ ที่ถือว่าเป็นโด่งดังมากๆนะคะ นี่เลยงานเฮลิโคเนียนะคะ เป็นงานแบบ food festival นะ ที่รวมเหล่าเชฟต่างๆนะคะ มาอยู่ในงานนี้แล้วค่ะ เราจะไปตามหาเมนูในแต่ละวัยกับเชฟต่างๆ เหล่านี้เลยค่ะตามเลยจ้า นี่เลยมาถึงทางเข้าแล้วนะคะ มันจะมีสองช่องให้เพื่อนๆเลือกค่ะ ระหว่างโสดกับไม่โสดนะคะ ไปช่องไหนดีคะใช่ต้องบอกว่าไม่โสดแต่จีบได้ เออ ได้เหรอ ได้ค่ะ ไม่โสด อยากติดอะไรก็ติดได้เลยนะหรือจะโสดด้วยก็ได้ใช่ไหมเฮ้ยพี่เขาติดให้หมดเลยค่ะ โอเคค่ะ เออบรรยากาศในงานนะคะ ปีนี้เขาจัดงานนี้ด้วยธีม Dark Valentine ค่ะ เดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนวาเลนไทน์อยู่นะคะ ไปตามดูเมนูกันเลยจ้า จริงอ่ะ เพื่อนๆมีแบบเชฟในดวงใจไหมคะ ถ้ามีเชฟในดวงใจก็พิมพ์ในคอมเมนต์มาด้วยนะ ส่วนเรานะเล็งเอาไว้แล้วนะ ไปตามหาเชฟในดวงใจกันดีกว่า ลองทายกันมานะคะ เชฟเฮงได้เลยไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟเฮง
ขอบคุณ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลย
ชอบมากเลยค่ะ เป็นพี่ชายของน้องสตางค์
ใช่ครับผม
ค่ะ เมนูเด่นของเชฟเฮงวันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวไก่ย่างร้อนรักครับผม
ไก่ย่างสาบแช่ง
ครับผมก็มีไก่ย่างสาบแช่งด้วยก็เป็นไก่ย่างที่หมักตามสูตรของผมนะครับซึ่งได้รับคำชมจากเชฟด้วยเนาะแล้วเราก็ทาด้วยซอสมะขามนะครับแล้วเราก็นี่เลยมีผงพริกเกลือสาบแช่งรักสาบให้รักสาบให้หลงได้ตัวเกลียดให้ก็สาบเข้าไปครับผม
อ๋อ จริงเหรอคะ โอ้ยอันนี้ใช้สาบใครแล้วหรือยังคะ
ผมสาบลูกค้าให้มารักมาหลงผม
เอาสาบเชฟป้อมหรือยัง ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
ไม่กล้า
นี่เลยขออนุญาตดูเมนูนิดนึงนะคะ
ได้เลย
นี่เลยค่ะเชฟเพลงนะคะ เป็นโปรตีนไก่ย่างสาบแช่ง เมนูนี้เหมาะกับวัยอะไรคะ วัยรุ่นหัวใจวาวุ่นของเรานะคะ เนื่องจากว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่เขากำลังแบบพัฒนาทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะ ต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็เน้นโปรตีนเป็นพิเศษจ้า ไปกันต่อเลยไหม เขาจะมาไหมนะ ตอนนี้นะคะมีหลายคนเลยค่ะ มีเชฟโมนที่เขาเป็นแบบหน้ากากแดง เชฟเนตรนะคะ เชฟเนตรที่เขาเป็นแบบ commentator ใช่ปะในรายการIron Chef ใช่ค่ะ ที่แบบเขาจะเป็นแบบนักชิมด้วยนะคะ แล้วก็มีเชฟพฤกษ์ไปทักทายเชฟพฤกษ์หน่อยดีไหมคะ ได้ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะเชฟพฤกษ์ขอถ่ายวิดีโอคอนเทนต์นี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ ตัวจริงแบบหล่อมากเลยอ่ะเป็นแบบ daddy อบอุ่นนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เมนูเด่นของเชฟพฤกษ์วันนี้คืออะไรคะ
วันนี้นะครับเรามี ทีรามิสุครับผมเป็นของหวานนะครับแล้วก็มี ชูครีมสีผึ้งกะทิมหาเสน่ห์
โอ้โห
เข้ากับธีมของงาน
ก็คือ
นะครับ
ได้ชิมไปแล้วก็คือ หลงรักเลย
ถ้าเกิดได้ชิมเนี่ยนะครับ เวลาเราพูดให้คนที่เรารักเนี่ยเขาจะหลง หัวปักหัวปั๊มนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเป็นของคาวนะครับเราก็มีจะเป็นข้าวเหนียวเสือเพ่นหมูเพ่นน้ำมันพรายนะครับก็ทุกอย่างเราลงของหมดเลยครับ
ลงของหมดเลยนะคะ ชื่อแต่ละชื่อน่าทานมากเลยอ่ะหนูชอบของหวานอ่ะ ขอโดนก่อนเลยนะ
ได้ครับแล้ว
มีอะไรนะคะ ขออีกทีนึง ยังมีอยู่ไหมคะ
มีครับผมเรามีชูนะครับแล้วก็มี
ชูครีมกับ
ชูครีมแล้วก็มีทีรามิสุครับ
ขอชูครีมค่ะ
ได้ครับหนึ่งชู
ขอชูครีมนะคะ
ครับ
ในนี้องค์ประกอบหลักคืออะไรคะเชฟ
องค์ประกอบหลักของเราก็คือสตรอเบอรี่แล้วก็กะทิอัมพวาครับ
อ๋อ มีสตรอเบอรี่กับกะทิอัมพวาพอดีหนูทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพนิดนึงด้วยนะ
ใช่ครับ
ในกะทิอัมพวาเนี่ยมันจะมีพวกแบบคอเลสเตอรอลอยู่นะ ต้องบอกว่าคอเลสเตอรอลดี ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัว
อืม
แล้วก็มันจะมีความเชื่อค่ะเชฟว่าคนที่อายุ 50 ขึ้นไปแล้วอะไม่ควรกินคอเลสเตอรอลเลย
อืม
ซึ่งเป็นความเชื่อที่
ไม่ถูก
ไม่ถูกต้องค่ะเชฟใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ
ต้องกินคอเลสเตอรอลด้วยนะคะซึ่งมันจะเป็นเอาไปผลิตฮอร์โมนต่างๆถึงจะได้มีแบบหุ่นเฟี้ยะและ
ใช่ครับ ใช่ครับ
firm แบบนี้นะคะ
อุ้ยขอบคุณมาไม่ขนาดนั้นครับ
ได้มีเทคนิคการดูแลหุ่นยังไงบ้างคะ
ก็ ทานอาหารให้พอดีครับแล้วก็ ออกกำลังกายครับ
นี่ค่ะเด็ดที่เด็ดเลยก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะเชฟเดี๋ยวไปชิมด้วยค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ครับ
เอาชูค่ะ ชอบกินชูมากเลยค่ะ นี่มาแล้วนะคะน่าทานมากเลยอะชูครีม ปกติชูครีมนะเราจะทานแต่แบบไส้นมหรือวานิลานะคะ อันนี้เป็นไส้กะทินะคะ มันเยอะมากเลยอะลองนะคะ อืม อืม หอมมากเลยอ่ะ ดีอร่อยมากเลยค่ะ มีความแบบสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ อร่อยอ่ะขอเอาอีกนะ มีความงำอยู่ ฟินค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปหาเชฟจากประเทศอังกฤษนะคะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Finally I found you.
I've been here. I've been here all the time.
Yeah.
You know.
Do you remember me 2 days ago?
Yeah.
Yeah, today I come with my new look.
It's a very good look.
<laughs> Yeah, สวัสดีค่ะ
It's a really good look. Yeah.
Yeah, so today we have a content about health food.
Health food.
Yeah, I'm looking for the food for adult.
Right.
Yeah, and athlete for sports.
Well, I think
Yeah.
because the health thing, salad is, but that's boring. You have to have some carbohydrates.
Ah, yep.
I think the risotto's good because we're using coconut.
เภสัชท่านหนึ่ง Low GI มันดียังไงคะพี่หา
มันเป็นการเหมือนร่างกายดูดซึมน้ำดูดซึมของที่มี
น้ำตาลช้า
น้ำตาล ช้าๆทำให้แบบร่างกายค่อยๆซึมซับไม่ได้หวือหวาไม่ได้วูบวาบอะค่ะ
ใช่ค่ะระดับน้ำตาลในเลือดก็จะคงที่ด้วยนะคะปรากฏว่าเราได้อาหารเนี่ยจริงๆอ่ะอาหารพวก
ต้องค่ะ
grain นะคะ ที่เป็นแบบพวกธัญพืชอ่ะเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบสูงอายุเนาะสูงวัยนะคะ เพราะว่าวัยเนี้ยจะเป็นวัยที่เสื่อมทางด้านร่างกายจะเยอะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ การดูดซึม absorb ต่างๆค่ะก็ลดลงการดูดซึมช้าๆเนี่ยมันทำช่วยให้เหมือนการ balance ให้ค่อยๆดูดซึมกลับเข้าไปโดยที่ไม่เกิดความวูบวาบหรือฉูดฉาดมากเกินไปอะค่ะ
แล้วค่ะ เหมาะสำหรับคนไข้ที่แบบเป็นน้ำตาลในเลือดสูงด้วยนะคะ
ถูกต้อง
ได้เลยอ่ะสุดยอดมากๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ Thank you, chef.
Thank you.
Yeah. มีเชฟแมนนะคะ เชฟมิเชล เชฟพบนะคะ เมนูของเชฟแนะนำเป็นอะไร
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำซุปครับผม น้ำซุปมะเขือเทศที่ฝรั่งเศสเขาเรียกว่า tomato essence อันนี้มันคือมะเขือเทศสกัดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อันนี้อึ้งเลยเพราะว่าปกติแล้วเราจะคิดว่ามะเขือเทศต้องแดงใช่ป่ะคะแล้วความแดงมันหายไปไหนอะคะ
ใช่ เอากากมันออกไปหมดแล้วใช้วิธีแบบฝรั่งเศสก็คือการแยกกากเขาออกไปค่อยๆกรองเขาเอาทีละกากออกทีละกากออกทีละกากออกประมาณหกชั่วโมง
ความรู้ใหม่เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ใช่ประมาณหกชั่วโมงเล่นไม่ได้เลยนะ
แล้วคุณค่าทางอาหารของ tomato มันยังอยู่ไหมอะเชฟ
อยู่แค่ไม่มีไฟเบอร์
อ๋อ
ไฟเบอร์หายไปหมดแล้วเหลือแต่น้ำแล้วไอ้ตัวเนี้ยเขาเป็นตัวเสิร์ฟอะครับ
ไฟเบอร์หายไปหมดแล้ว
ตอนที่แบบตอนเริ่มใน fine dining เป็น appetizer จะเสิร์ฟคู่กับปลา
อ๋อ
ของทอดอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าได้ดีเลยหรือจริงๆแล้วแบบทานเปล่าๆก็ได้
เป็น ค่ะอุ้ยดีมากเลยนะคะ
ใช่
อันนี้ทำเกี่ยวกับ content สุขภาพด้วยนะ
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดว่า
มันไม่ได้ add น้ำตาลเลย
เป็นไม่มีน้ำตาลด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น ผลน้ำ tomato ที่ไม่มีไฟเบอร์ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับผู้ป่วยที่เป็นพวก IBS
อืม
เรื่องโรคลำไส้แปรปรวน อันเนี้ยก็ช่วยได้นะคะ
ใช่
อืม
แล้วก็แบบแล้วด้วยความที่ว่าถ้าเรื่องโซเดียมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าแบบน้ำมะเขือเทศหนึ่งลิตรนะครับผมใส่เกลือแค่เนี้ยหยิบมาใช่ป่ะเกลือทะเลหยิบขึ้นมาแล้วผมก็บิด
ท่าขอดูท่าหยิบเกลือ
เนี่ยท่านี้เลยหยิบเกลือ เนี่ยใช้นิ้วเนี่ยสองนิ้วแล้วก็บิด ถามว่าทำไมต้องบิดแบบว่าให้มันขยี้เม็ดเกลือออกมาด้วยมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งมันทำให้แบบเกลือมันแตกตัวแล้วมันจะมีรสชาติที่มากขึ้น คือดึงมะเขือเทศมันขึ้นมามากขึ้นเพราะถ้าเกิดไม่มีเกลือเลยเนี่ยมันจะไม่มีอะไรดึงแต่ว่าที่เราสงสัยว่าทำไมแบบ ในพวกน้ำผลไม้กล่องอะไรอย่างเงี้ยมันทำไมโซเดียมมันเยอะจังเพราะว่าจริงๆแล้วแบบเขาผสมน้ำเจือจางลงไปด้วยเขาก็เลยต้องใส่เกลือให้เยอะขึ้นเพื่อดึงรสชาติของเขาขึ้นมา
ค่ะ ความเข้มข้นก็ไม่ถึงเขาเลยต้องเติมโซเดียมลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ไม่งั้นพี่ลองชิมได้ดูนะอันนี้ รสพีชใช่ไหมเดี๋ยวให้ลองพี่ทานมะเขือเทศเปล่า
อ่า ได้ค่ะ
ชอบปะเอาดีๆชอบไหม
ชอบกินมะเขือเทศสดอะแต่ลองเป็นน้ำก็ได้นะคะไม่เคยลองน้ำเลยนะคะ
จริงเหรอ ได้ได้ได้ อันนี้จะเป็นตัวป๊อปลิ้นจี่นะครับ
จะโกรธตรงเรียกพี่นี่แหละ
<laughs>
ลิ้นจี่มีส่วนผสมด้วยนะ
ใช่มีมันมีป๊อปลิ้นจี่พอตอนมันระเบิดรู้สึกว่ามันมีความแบบ pairing กันเข้าดี
อ๋อป๊อปลิ้นจี่อันนี้เขาเรียกว่า molecular ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลองดูลองดูเดี๋ยวลองชิมน้ำดูก่อนอ่า
ติดตามจริงนะดู ให้ชิมน้ำอย่างเดียวก่อนนะคะ
ใช่ แล้วค่อยตามด้วยตัวป๊อปลิ้นจี่ก็ได้ มันเหมือนกินมะเขือเทศสดๆเลยปะ
มันเหมือนไม่ใช่เป็นน้ำผลไม้เลยอ่ะมันเป็นเหมือนแบบ เฮ้ยมิติใหม่
ลองกินให้หมด
เอาให้หมดเลยนะยก
ยกซดไปเลยเมาแน่นอน
เมาปะ กินแล้วเมาปะ เมาเลยเหรอ
<laughs> ตามซื่อเลย ยกซดยกซด
อืม ดีมาก
จริงเหรอ
ชอบตรงลิ้นจี่อ่ะ
จะลองอีกรสหนึ่งไหมอีกรสหนึ่งเป็นแช่พีช5%จะทานได้ง่ายขึ้นสำหรับ
เป็นอะไรนะคะ
แช่พีชไว้ 5%ครับเพื่อ
อ๋อมีพีชด้วย
ดับความแรงของมะเขือเทศลงมาแต่ว่ามันยังเป็นซุปมะเขือเทศอยู่นะผมตั้งใจไม่กลบไปหมดเพราะว่ามันคือซุปฝรั่งเศสครับมันต้องมีความชูวัตถุดิบหลักอยู่
ได้ ค่ะ ลองเลยนะคะ
มาลองชิมกันได้นะคะชอบกินมะเขือเทศกันไหม คืออะไร น้ำซุปมะเขือเทศ
ดีมากเลยอ่ะมันเปรี้ยวด้วยนะคะ
ได้เดี๋ยวลอง
เอาเลยค่ะเหมือนกับอยู่ในฝรั่งเศสเลยค่ะตอนนี้ก็ปล่อยให้เชฟแบบคุยกับลูกค้าไปก่อนนะคะ
น้ำมะเขือเทศ
ค่ะก็พาทัวร์นะคะในงานนี้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็มาสรุปกันหน่อยจ้า อาหารที่เหมาะในแต่ละวัยนะก็ไม่เหมือนกันค่ะวัยที่หนึ่งเลยนะคะก็คือวัยเด็กค่ะถ้าเป็นวัยเด็กนะคะอาหารที่เหมาะมากๆเลยอะค่ะก็คือโปรตีนโดยเฉพาะที่มาจากนมนะคะเพราะว่าเด็กช่วงนี้พร้อมที่จะเติบโตเนอะเราต้องเสริมสร้างกระดูกแล้วก็ฟันให้กับเขานะคะซึ่งเมื่อกี้เราไปเดินทัวร์ในงานนะคะก็ยังไม่ค่อยมีแบบของหวานหรือว่ามีนมมากนักนะคะส่วนวัยที่สองค่ะคืออะไรคะ วัยรุ่นถูกต้องค่ะเป็นวัยที่แบบกำลังเติบโตเลยเนอะอาหารที่เขาแบบเหมาะสมมากๆก็คือ ทานให้ครบ5หมู่แล้วก็เน้นเสริมพวกโปรตีนนะคะส่วนวัยที่3ค่ะวัยผู้ใหญ่ค่ะวัยผู้ใหญ่คือวัยที่เริ่มเสื่อมตามวัยนะคะดังนั้นอาหารที่ควรทานก็ต้องเป็นอาหารที่มีประโยชน์เนาะเช่นพวกโปรตีนที่มาจากปลานะคะแล้วก็เนื้อสัตว์ที่แบบไม่มีมันเนาะและที่สำคัญคือพวกที่เป็นธัญพืชอะค่ะถ้าเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีนะคะก็จะช่วยให้วัยนี้ได้รับวิตามินอย่างเพียงพอจ้า
ส่วนวัยสุดท้ายค่ะ คือวัยสูงอายุนะคะ วัยนี้หลายคนมีความเชื่อว่าห้ามกินไขมันห้ามกินคอเลสเตอรอลเลยนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดค่ะ เพราะว่าวัยผู้สูงอายุที่เป็นแบบอายุเยอะๆแล้วนะ50-60เนี่ยเขายังต้องการคอเลสเตอรอลในการสร้างฮอร์โมนอยู่ และต้องการที่จะแบบทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงคอเลสเตอรอลเป็นส่วนตั้งต้นสำคัญนะคะ ที่ช่วยทำให้เรื่องภูมิคุ้มกันด้วยนะ ดังนั้นแนะนำอย่างนี้ค่ะ ในวัยที่แบบผู้สูงอายุมากๆนะ ให้ทานไข่ไก่ได้นะ ที่เป็นไข่แดง เนื่องจากไข่แดงมีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ วันละ1ฟองต่อวันเท่านั้นจ้า ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็นอาหารที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัยที่ลี่หลิงเอามาฝากค่ะ คราวหน้าคอนเทนต์จะเป็นอะไรนั้นกลับมาพบกันใหม่นะ ในทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่ง ค่ะ ที่แฟนเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ หรือ YouTube ค่ะ The Practical by มนุษย์เงินเดือนพันใหม่จ้า ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพหรือเรื่องยานะคะ ก็มาถามได้ที่เพจนี้ หรือตามลี่หลิงได้ค่ะ ที่เภสัชสารพัดสิ่งจ้า